สวัสดีครับพบกับผมทอมมี่ธนบัตรไกเออร์นะครับกับภารกิจตามหาของดีจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็มาอยู่กันที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับอำเภอนี้ฮะก็มีของดีอยู่หลากหลายนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินผ่านย่านที่เรียกว่าเป็นย่านเก่านะฮะก็จะมีการผสมกันไประหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่ เราจะเห็นได้ว่าจะมีบ้านที่เป็นไม้ทั้งหลังอยู่จริง ๆ อยู่ที่นี่นะฮะแต่ที่สำคัญเลยนะฮะวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานของอร่อยกันนะฮะซึ่งเป็นกุ้ยช่ายชื่อดังของที่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้เองเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ว่าเราไปร้านไหนกันไป สวัสดีครับ ครับผมขอนั่งด้วยคนนะครับโอเคฮะ และนี่แหละคุณผู้ชมร้านดังที่ผมจะพามาในวันนี้นะก็คือร้านกุ้ยช่ายเจ๊อิมกอขนุนนั่นเองนะครับอยู่ที่พนมสารคามแห่งนี้นะครับที่เขาบอกว่ากุ้ยช่ายเนี่ยโหแป้งบางมากใช่ไหมฮะไส้เนี่ยอร่อยมากๆกินเนื้อไปเนี่ยแทบจะละลายในปากทีเดียวแต่ผมยังไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเขาบอกว่าน้ำจิ้มก็เด็ดเช่นกันนะครับมาลองเลยแล้วกันนะครับ อืม โห นุ่มมากเลยนะฮะ และของดีต่อมาของอำเภอพนมสารคามที่เราจะมาตามหากันนั่นก็คือมะม่วงนั่นเองนะครับมะม่วงของที่นี่นะครับได้ชื่อว่าเป็นมะม่วงที่มีคุณภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับที่แห่งนี้นะครับเป็นทั้งแหล่งปลูกนะฮะรวมไปถึงคัดสรรมะม่วงคุณภาพนะครับที่ส่งไปทั่วประเทศรวมถึงยังส่งออกไปทั่วโลกอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับทั้งอำเภอรวมไปถึงระดับจังหวัดและรวมไปถึงระดับประเทศได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการคัดสรรมะม่วงเนี่ยเราต้องอาศัยทั้งความละเอียดความชำนาญและต้องรู้จักผลไม้ที่มีชื่อว่ามะม่วงอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับได้สร้างทั้งมาตรฐานคุณภาพและก็ความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมะม่วงทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ริมทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ครับมีเนื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่นะครับพื้นที่สวยงามร่มรื่นและได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีการพัฒนาและจัดระบบบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความคุ้มค่าให้กับนักท่องเที่ยวที่แวะมาเยี่ยมชมครับ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของอำเภอพนมสารคามอีกที่หนึ่งก็คือโครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเมื่อมาถึงที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆนะครับความรู้เกี่ยวกับการเกษตรและมีการพาเที่ยวจากมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆอีกทั้งยังมีโอกาสได้ลงมือทำเกษตรกรรมด้วยตัวเองครับ แน่นอนเลยครับว่าผมมาอยู่กันที่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะครับผมก็ต้องพาคุณผู้ชมมากราบสักการะสมเด็จพระพุทธทันใจมหาสิทธิโชคนะครับซึ่งเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพนมสารคามแห่งนี้ครับแน่นอนเลยครับว่าผมอยู่กันที่วัดสุวรรณคีรีตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังจะได้ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับรวมไปถึงการเดินขึ้นบันไดไปกว่าเจ็ดร้อยขั้นนะครับเพื่อเป็นการทดสอบความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาซึ่งเราจะเดินขึ้นเขาไปนะไปกราบสักการะพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนที่มีความยาวกว่า สิบเก้า เมตรนั่นเองและนอกจากนี้นะครับในเดือนสามของทุกๆปีนะครับเขาก็จะมีการจัดประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองครับซึ่งก็เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนมาถึงปัจจุบันนะครับงั้นเราอย่ารอช้าเลยครับเดี๋ยวเราไปกราบสักการะหลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปเจ็ดร้อยขั้นไปกราบสักการะพระนอนด้านบนกันครับ อ่าก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันนะครับผมก็เลยมาแวะเติมพลังกันสักหน่อยนะซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนั่นเองนอกจากจะขึ้นชื่อแล้วนะฮะยังมีที่เดียวด้วยนะครับที่อำเภอพนมสารคามเท่านั้นในประเทศไทยนะฮะว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเติมพลังก่อนแล้วเข้าที่พักดีกว่าครับคุณป้าครับมีไส้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องพูดว่าการที่ผมได้มารับภารกิจตามหาของดีในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยทำให้ผมนั้นได้รับประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับส่วนภารกิจในการตามหาของดี สิบเอ็ด อำเภอจังหวัดฉะเชิงเทราของผมในครั้งหน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนจะสนุกอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมประสบการณ์เดียวกับผมได้นะครับเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ ทัวร์แปดริ้ว ดอท คอม หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ทัวร์แปดริ้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับ